สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ยุ่งละสิงานนี้ รัฐบาลประยุทธ์โดนถามแรง ถามเนติบริกรประยุทธ์บริหารราชการ ผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ โฆษกเพื่อไทยถามเนติบริกรประยุทธ์บริหารราชการ ผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ เหตุแก้โควิดล้มเหลวสิ้นท่า อัดนายกรู้แค่ระเบียบแถวไม่รู้กระบวนทัพ โดยเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ปี 2564 นางสาวอรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ขณะนี้วัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้กลายเป็นเครื่องมือชี้วัดอำนาจ และเป็นเครื่องมือสร้างคะแนนนิยม โดยมีชีวิตของประชาชน และเศรษฐกิจของประเทศเป็นตัวประกัน ทั้งที่วัคซีนเป็นสิ่งที่รัฐบาลในฐานะฝ่ายบริหารมีหน้าที่ในการจัดหามาบริการ ให้สวัสดิการและสร้างประโยชน์สุขให้กับประชาชนส่วนใหญ่ได้มีชีวิตที่ปลอดภัย แต่ในขณะนี้ยังมองไม่เห็นถึงความเป็นไปได้ในของการแผนฉีดวัคซีน 70% ภายในสิ้นปี 2564 ของรัฐบาล ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด นางสาวอรุณีกล่าวอีกว่าที่ผ่านมาการที่นายกรัฐมนตรีได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน รวบอำนาจมาไว้ที่ตนเองเพียงผู้เดียว มีภาระหน้าที่ในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขโรคระบาดอย่างเบ็ดเสร็จ เด็ดขาด และรวดเร็ว แต่เพราะนายกรัฐมนตรีที่ไร้ประสิทธิภาพ การบริหารจัดการวิกฤตจึงเป็นไปอย่างล่าช้า ตะกุกตะกัก ก้าวไม่ทันโรคและไม่เคยทันโลก ไม่เคยสำนึกผิด หรือตระหนักได้ว่าการระบาดที่ยืดเยื้อยาวนาน มีต้นตอปัญหาจากใคร ซ้ำยังจัดหาวัคซีนไม่ทัน ตามที่ให้สัญญาไว้กับประชาชน จำนวนยี่ห้อของวัคซีนที่ไม่หลากหลายเพื่อกระจายความเสี่ยง และเป็นทางเลือก เพิกเฉยต่อการสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตของประชาชน ภายหลังได้รับวัคซีน นางสาวอรุณีกล่าวต่อว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น จึงอยากฝากคำถามไปถึงเนติบริกร ผู้ค้ำยันพลเอกประยุทธ์ว่า การบริหารราชการที่ผิดพลาด จากการควบคุมโรคระบาด และการจัดหาวัคซีนที่ล่าช้า ไม่ทันการ ของนายกรัฐมนตรี มีความผิดตามกรอบของกฎหมายรัฐธรรมนูญบ้างหรือไม่ เพราะนายกรัฐมนตรีซึ่งควบรวมกฎหมาย 31 ฉบับ มีอำนาจเหนือทุกกระทรวง ที่กำลังบริหารราชการแผ่นดินอันเป็นการสร้างผลกระทบต่อการให้บริการสาธารณะทางด้านสาธารณสุขที่มีมาตรฐานและประสิทธิภาพให้กับประชาชน ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญพร้อมฝากไปถึงผู้มีอำนาจทั้งหลายว่า ประชาชนไม่ใช่เหยื่ออันโอชะจากการบริหารที่ผิดพลาดซ้ำซากครั้งนี้ ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลทั้งองคาพยพสิ้นสลายไปแล้ว ส่วนพลเอกประยุทธ์ก็รู้แค่ระเบียบแถวแต่ไม่รู้กระบวนทัพ ล้มเหลวสิ้นท่าทุกด้าน นี่หรือคือนายกรัฐมนตรีไทย นางสาวอรุณีกล่าว งานนี้อย่าคิดว่าจะรอด พร้อมความพรก.กู้ 5 แสนล้านแน่ ไม่สนคำขู่ยุบสภา พร้อมลุยเลือกตั้ง โดยเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2564 นางสาวสิริกัญญาตันสกุล รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้กล่าวถึงแนวทางของพรรคต่อการโหวตพรก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาทว่า พรรคก้าวไกล มีมติไม่รับร่างพรก.ฉบับนี้ ซึ่งเหตุผลไม่ใช่ว่าไม่อนุญาตให้กู้เงินเพิ่ม แต่เราไม่ไว้วางใจ ให้รัฐบาลชุดนี้ได้บริหารเงินต่อ เนื่องจากครั้งที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่ามีความไร้ประสิทธิภาพมาก ซึ่งหากพรก.กู้เงิน 5 แสนล้าน ไม่ผ่านความเห็นชอบจากสภารัฐบาลต้องยุบสภานั้นถือเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนอยู่แล้ว ในยามที่ความเชื่อมั่นของรัฐบาลตกต่ำรัฐบาลต่างๆทั่วโลกจะใช้วิธีการที่หัวหน้ารัฐบาลลาออกหรือยุบสภาเพื่อจะกลับไปถามมติจากประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่ายังไว้วางใจให้รัฐบาลชุดเดิมบริหารงานต่อหรือไม่ หรืออยากจะมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหาร เช่นประเทศสิงคโปร์เมื่อปีที่แล้วท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ก็มีการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ อีกทั้งนายกของหลายๆประเทศก็ลาออกเพราะต้องการแสดงความรับผิดชอบต่อการบริหารงานที่ผิดพลาดเรื่องโควิด -19 ถ้าต้องยุบสภาเพราะร่างพรก.ฉบับนี้ไม่ผ่านก็ไม่มีปัญหาพรรคก้าวไกลพร้อมลงสนามเลือกตั้งครั้งใหม่อยู่แล้วแต่ในทางกลับกันคิดว่าเป็นการขู่ของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้ขู่พรรคฝ่ายค้านแต่ขู่พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง ช่วงนี้ก็จะได้ยินข่าวรอยปริร้าวความบาดหมางระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลมาโดยตลอด เรื่องของนายกกับรองนายกก็ได้ยินมาบ่อยแล้วพรรคประชาธิปัตย์เองก็มีคลื่นจากภายในพรรคด้วยกันเองที่เสนอให้ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลหากยุบสภาตอนนี้คงดูไม่จืดสำหรับพรรคร่วมรัฐบาล เนื่องจากว่าความนิยมตอนนี้ก็ตกต่ำมากเหลือเกินหลังมีความผิดพลาดในเรื่องของการจัดหาและกระจายวัคซีนมาโดยตลอดนางสาวสิริกัญญากล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ดีครับ จะได้รู้ว่าใครจะเลือกรัฐบาลชุดนี้อีก ในสมัยหน้า วัดกันไปเลย ยุบสภาไปเถอะ อยู่ไปก็มีแต่สร้างหนี้ เอาใครก็ได้ แต่ไม่ใช่ลุงตู่ จริงๆครับ สสหิวเงินเยอะผมว่า 90% ในสภานี้ถ้าเขาเสนอเงินก็ยกมือแล้ว ต่อให้ผิดต่อให้รู้ว่าประเทศจะเดินลงเหวเพราะเขาได้เงินไปแล้วก็ไม่ลำบาก ใครจะตายก็ช่างมัน ถ้าทุกวันนี้คนไทยทุกคนยังเลือกคนที่เอาเงินมาแจกต่อ ให้เปลี่ยนนายกก็จะมีคนแบบนี้มาอีก เพราะไม่มีใครออกกฎหมายเอาผิดคนพวกนี้หรือต่อให้เอาผิดก็ใช้เงินฟาดได้ มันประกาศขู่พรรคร่วมเฉยๆ ถ้าพรรคร่วมไม่โหวตให้ผ่าน มันก็จะยุบสภา คิดดูสิ ผลประโยชน์มหาศาลอยู่ในมือ ยุบสภาเมื่อไหร่เงินหายไปเลยโถ ใครจะดูไม่ออกล่ะ ยุบเลยครับ ถ้าบริหารดี เลือกกี่รอบก็ชนะ มันก็จริงนะครับ นี่สมมุติว่าถ้าเกิดโรคระบาดที่รุนแรงกว่าโควิดติด แล้วอาการหนักเลย บ้านเราจะได้วัคซีนทันเหมือนประเทศอื่นไหมครับ ตอนนี้อสม.มาบอกกับผมที่บ้านจะได้ฉีดวัคซีนเดือนสิงหาคม เพราะรัฐได้แต่บอกให้เราสู้ แต่ประชาชนชาวไทย หลายล้านคนได้วัคซีนไม่ถึง 5% แบบนี้เศรษฐกิจไทยไปไม่รอดแน่ๆ พวกพรรคร่วมเอาซะหน่อยสิ เพื่อไทยด้วยนะ พวกเราอยากเห็นบรรยากาศยุบสภา พรรคประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยงานนี้มันท้าพวกเธอแล้ว กล้าเคียงข้างประชาชนอย่างปากพูดหรือเปล่า ถ้ากล้ามันต้องคว่ำ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และ Daily News ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ